นี่เขามาหอยขั้นที่3นะครับ อยู่บ้านตาโตนะครับ ตำบลอย่างน้อยตะเคียนรามนะครับ อำเภอภูสิงห์นะครับจังหวัด ศรีสะเกษนะครับขั้นที่3ของรอบนี้นะครับ40แรงนะครับ ถึง ติดตั้งถึงหน้าบ้านคือเก่านะครับ นี่แหละครับ อู่ไพฑูรย์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ของดีส่งถึงบ้านนะครับ นี่แหละครับ นี่ครับอู่ไพฑูรย์เฮา ของจริงของแท้นะพี่น้องเด้อนะครับส่งฮอดหน้าบ้านนะครับทุกรุ่นทุกคัน บ่ว่าพี่น้องจะอยู่ ใกล้อยู่ไกลครับอยู่เหนืออยู่ใต้นะครับว่าแต่พี่น้องเขาสั่งนะครับ ส่งฮอดหน้าบ้าน คือเก่านะครับ ของจริงของแท้ต้องอู่ไพฑูรย์เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 3 คันรอบนี้นะครับ3 คันรวด รอบต่อไปก็จะเป็นทาง เขาชะกันนะครับสระแก้วแล้วก็ ตาพญานะครับ ตาพญา เป็นทางพุ่นนะครับ น่าจะ2 คันนะครับผู้ใดพี่น้องที่อยู่สายนั่นนะครับสระแก้วปลาจีนนะครับ อยากสิได้ด่วนๆนะครับโทรฝากโทรมาเด้อครับเด้อนะครับเดี๋ยว มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นยามมื้อแลงขึ้นของเลยนะครับ มื้อยามมื้อแลงขึ้นของเดินทางนะครับ สระแก้ว ปลาจีนสระแก้วนะครับ ทั้งทุนนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้นะครับโทรสั่งเข้ามานะครับ รับรองนะครับได้ของดีไปใส่แน่นอนนะครับตั้งจากอู่ไพฑูรย์เฮานะครับนี่ครับ เบอร์โทรการติดต่อนะครับตามนี่แหละพี่น้องนะหรือเข้าไปชมผลงานเขาได้นะครับทั้งช่อง YouTube นะครับหรือจะเป็น Facebook นะครับหรือที่ add ไลน์เข้ามานะครับ รถรุ่นหยังยี่ห้อหยังนะครับ ก่อนนะครับจะส่ง งานลูกค้าก็ต้องเช็คนะครับทุกอย่างเช็คดีๆนะครับเช็คก่อน เมื่อบานนะครับ มองใดบ่ดีก็ เช็คให้มันดีนะครับ ก่อนไปนะครับ อันใดโอเคไป ของจริงของแท้ว่ะ <laughs> นี่นะครับ
ไม่ได้มา
นะครับเดี๋ยว ถ้าติดตามชมรอบต่อไปกันเลยนะครับ ให้เบิ่งอีกจักรอบนึงนะครับ ยกสูงหมดนะพี่น้องเลยลงรถนะครับยก ถ่วมลงรถเลยนะครับ อันนี้รถแก้เพิ่งขยับประมาณนี้นะครับรถ กึ่งอีแตนกึ่งอันนี้นะครับ บ่ใหญ่บ่สูงนะครับ ครับผม ไปต่อกันเลยนะครับ รอบต่อไปนะครับ